สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด เดือน เจ็ด วันเกิดของใครก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Happy Birthday วันนี้ไปเรียนหนังสือมานะครับ ก็เลยมาโอ้โหสามทุ่มแล้ว จะบอกว่าอะไรตอนนี้คือ ผมรู้สึกกลัวเนาะ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่มัน เกิดขึ้น ทุกวันทุกวันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดนี่เอ่อ Facebook ของ Mark Zuckerberg เนี่ยเขาก็มีแอปตัวใหม่นะครับชื่อ Threads นะเป็น เป็นแอปที่ ใช้อะไรใช้ พิมพ์ข้อความอะ สั้นแต่เขาได้ตั้ง สามพัน ข้อความเลยมากกว่า Twitter มากเลย แล้ว ถึงวันนี้เนี่ยคนทั่วโลกเนี่ยกว่า สามสิบ ล้านคนเลยนะ ลงทะเบียนกับไอไอแอปที่ชื่อว่า Threads ของ Facebook นะซึ่ง พอมานั่งดูนั่งแล้วเราโอ้โหมันแหมเรารู้สึกว่า คน คนยุค Baby Boom เนี่ยนะ กลับกลายเป็นว่ากำลังถูกทอดทิ้งอ่ะ เพราะว่า เราถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราแบบเหมือนปิดหูปิดตาเลยด้วยความที่การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยมันมันเร็วเร็วจนแบบว่า ไม่ทัน พอตามไม่ทันแล้ว นึกอะไรไม่ออกจินตนาการ จินตนาการเกี่ยวกับการที่จะใช้ชีวิตในโลกใบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีแต่อุปสรรค เนาะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราทั้งหลายเนี่ย ถูกเล่ห์เหลี่ยมถูกกลโกงถูกการล่อลวงหลอกลวง โดยใช้ไอ้ไอ้พวกสื่อ มีเดียต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าการหลอกขายของเนี่ย เยอะมาก สรุปแล้วคืออะไรสรุปแล้วคือ ถ้า ไม่ปรับ ตัวนะเราก็จะถูกทิ้ง แล้วจะกลายเป็น มนุษย์ถ้ำไปเลย นะอย่าง หลายๆท่านเนี่ยเก็บสะสมพระเครื่องไว้เยอะเนาะแล้วอยากจะ ขายแต่ทีนี้ก็ ทำไม่เป็น ไม่ว่าจะเรื่องของการถ่ายภาพหรือว่าการ ไลฟ์สดเพื่อที่จะแนะนำอะไรเนี่ยมันมันทำไม่เป็นเพราะเราคุ้นเคยกับการที่เอาของเนี่ย ไปให้เซียน นะแล้วก็ให้เขาตีราคาให้ ด้วยความที่ ไม่รู้ว่าเขาขายกันยังไงแล้วแท้หรือว่าเก๊ยังไงไม่รู้ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นเสร็จ ก็ ก็นี่ไงก็เกิดปัญหาต่อมาว่า พอดูไม่เป็นก็ตั้งราคาไม่ถูก ตั้งราคาไม่ถูกเอ้าเอาไปหาเซียน เซียนก็ถามว่า ขายเท่าไหร่ เราก็บอกไม่รู้แล้วแต่จะให้ ใช่ไหมเขาก็ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆได้ดู คลิปต่างๆที่อยู่ใน YouTube หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่สื่อที่มันมันปรากฏขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการ รู้จักพวกคนขายพระเนี่ยจะรู้ว่าเขามีเทคนิคในการซื้อในการขายยังไง ใช่ไหมวันนี้เนี่ยที่ที่ ที่ผมยัง รู้สึกกลัวนะรู้สึกกลัวก็คือว่า หนึ่ง มัน สังคมพระเครื่องนี่เป็นอะไรที่ มันไม่มีความโปร่งใสอ่ะ ใช่ไหมแล้ว คนที่เขาอยากจะเรียนรู้พระเนี่ยมันไม่มี มันมีแต่คนที่อยากจะให้เราดูพระให้ดูพระให้แต่ พอแนะนำให้เริ่มต้นเรียนรู้อย่างที่ผมทำคลิปอ่ะเอาคลิปช่องพระเครื่องสันขวานของอาจารย์โอ๊ตเนี่ยมาตัดสั้นๆเพื่อที่ให้เพื่อนๆได้ได้รู้ว่า มันมีพระอะไรยังไงบ้างที่เราเนี่ยพอจะเล่นหาพอจะ เออรู้ราคาใช่ไหมครับ ใช่ไหมแล้วก็วิธีการนำเสนอของอาจารย์โอ๊ตเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคในการ ในการซื้อขายไงใช่ไหมเพราะว่าเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับสนามพระว่าคนเอาพระไปขายเขาเนี่ยจะต้องอะไรยังไงแล้วเขาก็สอน และที่สำคัญก็คือว่ามันมี keyword หลายๆหลายๆคำนะใน ในการนำเสนอแล้วก็ปิดการขาย ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ถ้าเราฝึกนะแล้วก็ใช้ใช้คำพูดบางอย่างของของบรรดา นักขายต่างๆเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราได้ได้ฝึก skill คือถ้าเราไม่ฝึกนะ เราก็จะไม่กล้าที่จะเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลง อย่างวันนี้ที่ผมบอกอ่ะโอ้โหมันน่ากลัวจริงๆเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่มันปุ๊บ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  ไม่ว่าจะเป็น TikTok ใช่ไหม Instagram Tweet แล้วก็อะไรอีกโอ้โหมันมันมีแอปเยอะแยะมากเลยอย่าง Facebook ที่ที่ผมนั่งไลฟ์ให้เนี่ย ผมก็ยังให้แสงอะไรก็ยังไม่ไม่เป็นใช่ไหม ก็เนี่ยมันโอ้โหชีวิตนี้มันมันต้อง เรียนรู้อ่ะ ถ้าไม่เรียนรู้เนี่ยมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยแต่ถ้าเราจะท้อก็ไม่ได้ใช่ไหม คือวิธีหาเงินของคนสมัยนี้เนี่ยมันมันมีมากมายหลายวิธีนะไม่ว่าจะไลฟ์ขายของส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยที่ที่เราจะเจอก็คือว่า คนขายทั่วไปเนี่ยหันมาทำการไลฟ์สดขายของนะก็ เอา สินค้าของคนนู้นคนนี้มาแล้วมาไลฟ์เพื่อกินเปอร์เซ็นต์เรียกว่าเป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์เนี่ยก็มี แล้วการใช้แอปต่างๆในวิธีการตั้งค่าเนี่ยใช่ไหม ไปนั่งเรียนหนังสือมาแล้วมัน มันก็เกิดความท้อแท้น่ะท้อแท้ตรงนี้เอ้ยทำไมเราทำไม่ได้หรือว่า เราหัวมันช้า หัวมันช้าเกินกว่าที่เด็กรุ่นรุ่นใหม่อ่ะเด็กยี่สิบสามสิบเนี่ยโอ้โห คือแป๊บแป๊บเขาเขาสามารถจะต่อยอดทำอะไรไปได้เลยแล้วตอนนี้ก็คือว่าเรื่องของการตัดต่ออีก พอ ทำคลิปอัดคลิปเสร็จแล้วต้องมานั่งตัดต่อใช่ไหม เขามีแอปที่ไม่เสียตังค์ไอ้ CapCut อย่างเงี้ย ซึ่งฟีเจอร์อะไรมัน มันใช้งานได้เยอะแล้วออกมาดีแต่ไอผมเนี่ยมันชินอยู่กับ KineMaster ไง KineMaster มันก็อัปเดตโปรแกรมกันบ่อยๆจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้จ่ายเงินพอไม่ได้จ่ายเงินมันก็ขึ้นลายน้ำขึ้นมา <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าถ้าคลิปที่มันมีลายน้ำขึ้นมาเพราะว่า งบประมาณตอนนี้เนี่ย แย่มากเลยตั้งแต่ โดน ไอ้ กลุ่มหลวงต่างๆเนี่ยนะมันฟ้องหมิ่นประมาทมาแล้วต้องหาเงินไปจ้างทนาย เงินที่เขาหายากคือจริงๆมันหาไม่ยากหรอกแต่ด้วยความที่ว่า เราเนี่ย มันยังไม่เก่งพอเนาะ ที่จะไปหาช่องทางอื่นๆคือถ้าเราใช้ TikTok นะขายของ มันก็จะได้ ใช่ไหมหรือว่าหาสปอนเซอร์คือเนี่ยตอนนี้ช่องของคนพัน เอ็ก เดี๋ยวนะ คนพัน เอ็ก มีผู้ติดตาม เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด คนแล้วเย้ <laughs> เออคือเนี่ย ผู้ติดตามตั้ง เก้าหมื่น กว่าคนเนี่ยถ้าจะเอา สปอนเซอร์มาลงหรือว่า ต่อยอดออกไปได้เนี่ยมันมันก็จะดีเนาะแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ ทำไม่เป็น เออมันติดตรงนี้ทำไม่เป็น แล้วจะเรียนรู้ยังไง ก็ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมพอไปโรงเรียนมามันบางครั้งนี่มัน ติดขัดติดขัดก็อายไม่กล้าที่จะไปถาม คือมันเพราะอะไรอ่ะมันเพราะว่าเรา เราคิดไปเองหรือเปล่า